จ้าพี่น้องสวัสดี ยามมื้อเช้าสวยเติบ <laughs> สิมาเก็บนี่เนาะ บักเขือเทศสีเหลืองจ้ะยังมีให้เก็บอยู่พี่น้องเอ๋ย แล้วก็สิไปเบิ่งใบหอม สิเก็บมาคั้นส้มเนาะ ก่อนอื่นก็สิเก็บบักเขือเทศก่อนจ้ะก่อนที่มันสิแตก ตอนนี้ก็ห้าองศาเด้อพี่น้องเอ้ย นะแตกละ เก็บเก็บ ออกมาได้เทื่อละแป๊บแป๊บ หนาว มะเขือเทศราชินีสีนี้ ทนหนาวคัก เบิดเดียว หน่วยงามๆหวานๆจ้ะพี่น้อง เก็บเก็บ อืม ย่านเขาแตก กำลัง เย็นเย็นคือแช่ตู้เย็นเลย บรรยากาศ ยังมีให้พอได้เก็บกินอยู่ เดี๋ยวปีหน้าสิปลูก สีแดงนำ เขียวๆแบบนี้กะ แป๊บเดียวก็เหลืองพี่น้อง เห็นแดด ก็เลยอยากออกทางนอก มีแดดแล้วมีชีวิตชีวา เอาตก นี่ หน่วยใหญ่ ดาก เปื่อยแล้ว เบิ่งแหน่พุ่น เสียดาย เอ้ย ทางนี้ไปเบิดละ เบิ่งสะระแหน่พี่น้อง เอามาชำไว้ งามแล้วนี่ก็สลัดที่เหลือ สตรอเบอรี่ก็บ่ทันได้ไปปลูกเนาะ เย็นเย็นหนาวหนาว บักเขือเทศ ขะแหนง นี่ โอ้ย เย็นเย็น ถ้าบ่เห็นแดดนี่ก็คือสิบ่ออกมาเด้อพี่น้องเอ๋ยในสวนนี่เนาะ ห้าองศา ฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้าน ยังมีหลายเด้อพี่น้อง เก็บบ่เบิด เอาไปเก็บ ได้อีกเนาะ เก็บแค่นี้แหละ น้อยๆนี่หวานๆ ไปไปเก็บหอมต่อ เบิ่งผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น ว่าสิมาตัด บ่ตัดดอกเนาะ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวหาแนวมาคุม อันนี้ก็คือต้นอ่อนเขา บ่มีหม้องปลูก เอามาใส่น้ำขังน้ำไว้ยังบ่ตายอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีหม้องปลูกเนาะ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ ไปไปลิใบหอมแดง เอาไปคั้นส้มกันเรา ต้นพริกลวกแล้วพี่น้องเอ๋ย นะ ลวกหมดละ เก็บใบหอม ไปคั้นส้ม ใครก็ปล่อยให้เขาเปื่อยตาย เปื่อยทิ้งก็เสียดายเนาะ เลยมาลิ ซื้อกะหล่ำมาหัวหนึ่ง เบิ่งเปื่อย มันเปื่อย มันเปื่อย อืม อืม โอ้ เน็ตกินเขา ได้ละพี่น้องหอมเฮา ไปส่ำนี้เนาะ ไปเบิ่งในสวนใหญ่กันก่อน มะเขือเทศ พริกนี่ก็ บ่ทันได้ บ่ทันได้เปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใบเขายุบซื่อๆแต่หน่วยเขายังแข็งอยู่ เดี๋ยวสิมาเก็บเนาะ บ่มีหม้องสิแช่แล้วตู้เย็น สภาพสวนยามมื้อเช้า มาจอบหนอนนะพี่น้องเอ๋ย มีหนอนบ่น้อ เบิ่งกัน แล้วก็สิได้กินแล้ว อันนี้ไปต้ม ไปแกงจืดดีกว่า เนาะ อ้า มันแตกหนอนกิน มา ได้เวลาถอนถอน อืม ไปจากสามหัว กันนะ ไปต้มซุปคือสิหวาน เนาะ สามหัวไม่พอ เอาอีกหนึ่ง อืม แตกพี่น้องเอ๋ย มันสิเน่าบ่เนี่ย อืม กันเน่า ได้เก็บแล้ว นี่แหละ หัวไชเท้ากลม อืม วางไป หนึ่ง คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ได้ละ มะเขือเทศกับต้นหอม แล้วก็ หัวไชเท้าแบบกลมเนาะ นี่ จบคลิปไปส่ำนี้แล้วจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง หนาว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ